เอ็มมี่ สตอรี่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามและแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแบบซื้อบัตรเข้าชมพวกคอนเสิร์ตหรือว่าคลิปอะไรต่างๆใน Facebook เนาะที่เขาสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วให้เราซื้อบัตรเข้าไปเพื่อที่จะดูหรือรับชม วันนี้ก็เป็นการซื้อบัตรไออะไรนะหมอลำหมอลำแกรนเนาะนี่เลยมีพี่ที่อยู่เกาหลีเขาอยากดูแต่ไม่สามารถที่จะซื้อจากที่เกาหลีได้มันมีกฎระเบียบหลายอย่างของเขาเราก็เลยต้องซื้อให้จากเมืองไทยโอเคเนาะเดี๋ยวอันนี้เราก็อันนี้คือพี่เขาไม่ได้ให้เฟซมาคือเขาให้เราสมัครเฟซใหม่แล้วก็เอาเข้าไปซื้อให้เนาะโอเคแล้วก็อันนี้ก็ผ่านไปเลยแล้วขั้นตอนการสมัครเฟซเพราะว่าอันนี้เราซื้อเราเราทำการสมัครเฟซใหม่แล้วอ่ะอันนี้เราก็จะเห็นตัวนี้เนาะที่ที่กลุ่มอ่ะเราก็พิมพ์เข้าไปว่าเรามิสแกนโอเคนี่เลยที่เราจะซื้อคือบัตรมิสแกน X เสียงอีสานซึ่งเป็นวันที่หนึ่งนี่เนาะใกล้จะถึงนี่พรุ่งนี้อันนี้เราก็จะเริ่มเลยนะคะคือยอดเงินคือกำหนดเขาเดี๋ยวเราเข้ามาดูก่อนว่าเราต้องจ่ายตังค์อยู่ที่เท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบเก้างั้นหมายความว่าเงินเราจะให้หักผ่านซิมนะคะอันนี้เป็นของระบบ เอ เอส เราต้องมีเงินอยู่ในซิมคือสามร้อยบาทเนาะโอเคเราเช็คดูยอดเงินก่อนของ เอ เอส ก็ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งเนาะแล้วก็กดโทรออกอันนี้ก็มียอดเงินอยู่โอเคหมายความว่าเราซื้อได้อ่ะแล้วก็เข้าเฟซเหมือนเดิมโอเคเราจะเข้ากลุ่มนี้เนาะเราก็คลิกเข้าไปเลยแล้วเราก็กดซื้อบัตรอันนี้ราคาแล้วก็กดเลย อ่ะเขาบอกว่าจะหักผ่านเบอร์นี้ โอเค เราก็กดซื้อ อันนี้คือเป็นอีเมลของเรานะคะ เราต้องใส่รหัสอีเมล เราต้องรู้รหัสนะ แล้วเราก็ใส่รหัสอีเมลเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อย เราก็กดยืนยัน เราดูนะคะว่าเขาจะหักผ่านเบอร์ของเราได้ไหม อ่ะ ไม่สำเร็จ อันนี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้ไม่สำเร็จนะคะ ให้เราไม่สามารถที่จะหักผ่านเบอร์นี้ได้ โอเค ขั้นตอนต่อไปเนาะ เรากดย้อนกลับก่อน บางคนจะติดปัญหาแบบนี้บ่อยหลายคน ซึ่งเท่าที่เจอมาก็คือเราต้อง เราต้องเปลี่ยนอีเมล อ่ะ เราลองเปลี่ยนอีเมลดูนะคะ อีเมลนี้อาจจะไม่ผ่านนะ มันมีด้วยแบบนี้ อ่ะ ลองเปลี่ยนอีเมลดูก่อน เราก็กดออก เข้าตั้งค่า กดเลื่อนหาบัญชี กดแล้วก็นำออก เอาอีเมลนี้ออก ใส่อีเมลตัวใหม่เข้าไปนะคะ อ่ะ โอเค ออกไปแล้ว แล้วเราก็กดเพิ่มเลย แล้วเราก็ไป Google แต่ของบางคนอาจจะกดซื้อได้เลยด้วยอีเมลตัวตัวที่อยู่ในเครื่อง แต่อันนี้คือเรารู้อยู่แล้วว่าอีเมลนี้มันซื้อไม่ได้ แต่อยากให้ทุกคนเห็นว่า อ่ะ มันเกิดปัญหาแบบนี้เราต้องทำแบบไหนเนาะ อันนี้เราใส่อีเมลตัวใหม่ของเราเข้าไปนะคะ ใส่เลย เราต้องมีอีเมลอีก ใส่เลย ถ้าใครไม่มีก็สมัครอีเมลไปเลยนะคะ อันนี้มีอีเมลอีกอยู่ เดี๋ยวเราใส่ไปก่อน อ่ะ โอเค อันนี้เราก็ใส่อีเมลเข้าไปแล้วนะคะ อีเมลตัวใหม่เนาะ ก็กดฉันยอมรับ แล้วก็กดยอมรับอีกนะคะ อ่า โอเค อันนี้เป็นอีเมลตัวใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราปิด Wi-Fi ด้วย ใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะ อ่ะ เข้า Facebook ใหม่ มาตรงนี้แล้วเนาะ แล้วก็กดซื้อ อ่ะ เลือกเลย ตัวนี้ ซื้อบัตรสามร้อย อ่ะเขาบอกว่าจะหักผ่านเบอร์มือถือนี้นะ เราก็กดซื้อเลย แล้วเขาให้ใส่รหัสไว้ เอ้ย ไม่ใช่ รหัสอีเมลเนาะ ตัวนี้เราก็ใส่เลย ใส่รหัสเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็กดยืนยัน เราดูนะคะว่าจะผ่านไหม อ่ะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย ใช้ นี่เลย เรียบร้อย เสร็จ คนที่ไม่ได้ก็นะ ลองเปลี่ยนอีเมลดูถ้ามันขึ้นแบบที่อยู่ในคลิป อันนี้ซื้อได้ทุกกลุ่มเลยที่เขาแบบ ให้เราซื้อบัตรหรือว่าเสียเงินเข้ากลุ่มเพื่อที่จะดูเนาะ อันนี้คือเป็นแนวทาง อันนี้คือเขาส่งข้อความมาให้ทางระบบ เอ ไอ เอส เขาบอกว่าเราชำระไปแล้ว สามร้อย หัก โอเค เราเข้าใจอันนี้ อ่ะ เราลองกดเข้ากลุ่มดู อ่ะ ตอนนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้แล้ว พอถึงเวลาที่เขาให้เราดู ตอนมีงานเราก็จะสามารถดูได้เลยเนาะ โอเค อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย ก็ มีอยู่แค่นี้เนาะ ถ้าใครจ่ายไม่ผ่านก็เปลี่ยนอีเมล ถ้า แล้วก็ เอา Wi-Fi ออกใช้เน็ตมือถือ เนาะ ส่วนมากก็จะเป็นที่อีเมล เพราะว่าที่เคยซื้อมาก็ หลายรอบแล้ว ก็เป็นที่อีเมล ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครติดตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกัน เดี๋ยวมาตอบให้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ